โอ้โห เห็นน้ำแกงเดือดพลัดๆ เลยครับ โอ้โห หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ เมนูนี้ชื่อว่า แกงปลาดุกใส่ฝักอีกานะครับ เฮ้ย ฝักเพกาครับผม ไปดูวัตถุดิบและก็ส่วนผสมแล้วก็เครื่องปรุงนะครับ ประกอบไปด้วยปลาดุกนาครับผม ฝักเพกาครับ พริกแกงเผ็ด พริกแกงใต้ครับ นะครับ พริกแกงนี่ใช้สองอย่างนะครับ แนะนำนะครับ แล้วก็กะทินะครับ หัวกะทินะครับ ผงปรุงรส ผงชูรส หัวกะทิ หางกะทิครับผม น้ำปลาครับผม แล้วก็น้ำตาลทรายครับผม นี่เลยครับ ต่อไปก็ไปดูวิธีการทำนะครับ อันดับแรกเราก็ใช้พริกแกงนะครับ ผสมกันไปเลย แล้วก็ผัดไปในกระทะนะครับ ผัดพริกแกงให้ฉุนเลยนะครับ ให้ฉุนให้เตะจมูกเลย เตะเลยครับ เสร็จแล้วก็เอากะทินะครับ หัวกะทินะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนนะครับ ยียียี บี้บี้ให้กะทิแตกกันกับพริกแกงนะครับ ผัดเข้าไปก่อนครับ ผัดให้นานๆ หน่อยครับ ให้แบบอย่างนี้เลยครับ เหนียวๆ อย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ปรุงครับ น้ำปลาใส่ลงไปนิดนึงครับ นะครับ น้ำตาลทรายก็ใส่ลงไปนิดนึงครับ อย่างนั้นเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาปลาลงไปนะครับ ปลาลงไปผัดกับพริกแกงเลยครับ ผัดปลาไปให้แห้งๆ พอเนื้อหมาดๆ นะครับ ให้เนื้อมันหมาดๆ อย่างนี้เลยครับ นะครับ ผัดปลาเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่หางกะทิครับผม เอาหางกะทินะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เนี่ย ให้ท่วมๆ เลยครับ ให้ท่วมปลาเลยครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้นะครับ เรียบร้อยดีแล้วเราก็ใส่นี่ครับ ฝักเพกาครับ หั่นให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำแกงเดือดนะครับ เดือดเดือดไปเลย แล้วก็ปรุงรสครับ ช่วงนี้ครับ ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ผงเทวดา นี่ ใส่ลงไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วก็น้ำปลานิดนึงครับ ชิมเลยครับ จังหวะนี้ชิมเลย ว่ามันเปรี้ยวเผ็ดมันแค่ไหน เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมตัวยกลงใส่ในถ้วยแล้วครับ นี่ครับ เราก็จะได้แกงปลาดุกนะครับ ใส่ฝักเพกานะครับ รสชาติจะออกขมนิดหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ชอบขมนี่ผมบอกเลย อร่อยสุดๆ ครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ